โอ้หลังนี้ติดเนี่ยเนี่ยดูดิ หลังนี้คือติดวะ นี่เนี่ยหลังนี้ติดติดอยู่ได้ขีดหนึ่งด้วยหลังเนี่ย นี่หลังนี้ได้ขีดหนึ่ง ทุกทีทุกทีจะติดแบบนี้แหละครับแบบ ตอนตอนนี้กุ้งมันเล็กแล้ว กุ้งหมดแล้วมันเล็กมีแต่ตัวเล็กๆแล้วตัวใหญ่หมดแล้ว ปวบปวบ ประมาณนี้ครับ นี่ครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามาดักกุ้งครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ก็มี เอ่อคนอื่นเขามาดักดักแล้วครับดัก ดักด้วยกันนะครับดักด้วยกันหลายๆหลายๆคนนะครับ คือเป็นที่ของอ่าอันนี้ที่สระนะครับสระสระสระในดง สระในเขานะครับก็โอ้อีสานกับ อีสานกับไปไทยปนกันนะครับ ผมมาอยู่ไทยโดนนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือผมนะครับนี่นี่นี่ที่ดักกุ้งผมนะครับ นี่ผมจะใส่ผมจะผมจะใส่แบบแปดรูนะครับแปดรูหนึ่งสองสามสี่นี่เหยื่อก็ใส่ใส่ประมาณนี้ครับเหยื่อนะครับนี่ เหยื่อใส่ขวดแล้วก็เจาะเป็นรูนะครับเจาะเจาะเป็นรูแล้วเอาเหยื่อใส่ข้างในนะครับ นี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้านี่เขาก็ใส่มุ้งนะครับมุ้งมุ้งนี่ครับโอ้เป็นเกือบร้อยแล้วมั้งเจ้าเนี่ย ส่วนของผมก็ยี่สิบกว่าหลังครับยี่สิบ กว่าหลัง นี่ประมาณนี้ผม ยี่สิบกว่าหลังนะครับ ก็ได้เยอะวันละโลสองโลสามโลนะครับแล้วแต่เป็นบางวันนะครับ ส่วนเจ้านี้เขาก็โอ้ได้หลายโลอยู่วะใส่หลายหลังครับ หลายหลังส่วนผมก็ ต้องทำที่หมายไว้นะครับที่ขวดน้ำต้องพ่นสีนะครับเผื่อมันมันจะหลงกันนะครับ ของเขาของเขาของเจ้านั้นเขาก็มีเหมือนกันนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับ มีอยู่หลายหลังอยู่แต่ก็ นะครับก็ลงกันเอามา ว่าว่ามันจะหมานบ่ ว่าจะหมานบ่วันนี้ พรุ่งนี้จะหมานบ่ใส่วันนี้ก็โอ้ อันนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงแล้วนะครับ หกโมงแล้วแล้วก็จะลุยแล้ว ครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวก็มาดูผลงานพรุ่งนี้มาดูผลงานนะครับว่าจะติดวะทุกวันก็ได้อยู่ทุกวันก็มาดักแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็หาอยู่หากินกันไปนะครับตามภาษาบ้านเรานะครับนี่ ตามภาษาบ้านเราอยู่บ้านเราก็ ทำงานไปด้วยหาอยู่หากินไปด้วยนะครับหาอยู่หากินไปด้วยโอ้บรรยากาศในดงนี้ สวยงามนะครับสวยงาม ในดงเนี่ย บรรยากาศดีจังนะครับเพชรบูรณ์เราบ้านเราก็แบบนี้ นะครับ ก็อยู่บ้านนอกเราหาหาไปกินไป แล้วแต่วันๆนะครับ ดังนี้ราคาข้าวราคา พืชผลการเกษตรก็ราคาไม่ดีครับตอนนี้ก็ข้าวก็ลงเอาลงเอานะครับก็ ดักกุ้งเดี๋ยวจะได้ขายได้จะได้ซื้อกับข้าวนะครับ อันนี้โอ้ปลาไม่เห็นผุดเลยปลา ครับ เจ้านี้เขาก็ขายของ โอ้เจ้านี้เขาขายของตลาดนัดวันละหลายหลายพันเหมือนกันนะครับแต่เขาก็ ยังไม่พอนะครับยังไม่พอเขาก็ มาดักกุ้งเหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนกัน คือรายได้ของเขาก็ขายกุ้งวันละสี่ห้าร้อยหกร้อยก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันผมก็ได้ประมาณสามสี่ร้อยห้าร้อยเหมือนกันนะครับก็ดักประมาณนี้รายได้เสริมครับอยู่บ้านนอกเรา อยู่บ้านเราหาอยู่หากินกัน เพื่อได้ค่ากับข้าวค่าลูกไปโรงเรียนนะครับ อืม นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูผลงานครับ ครับแล้วผมขออนุญาตดักก่อนนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายอีกทีนะครับ วิธีดักก็กางออกมาแบบนี้เลยนะครับกางนี้ก็วางเลยนะครับวางเลย ตัวตัวสีแดงๆนี่ก็จะลอยน้ำนะครับลอยน้ำนี่ครับผม นะครับดักเสร็จแล้วครับจะเป็นสีแดงๆนะครับลอยองลงเองเลงแบบนี้นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวซูมซูมให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้เด้อดักกุ้งเนี่ยเนี่ย เนี่ยดักกุ้งนะประมาณนี้นะครับ นี่สีแดงๆลอยองลงเองเลงอยู่ แบบนี้นะครับตอนเช้ามาหรือตอนกลางคืนดึกๆมาเอายามได้เราไม่ต้องหลงนะครับไม่ต้องหลงว่าเป็นของใครของ ของใครของใครของเขาสีขาวนะครับของเขาสีขาวเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่น ของผมสีแดงนะครับของเขาสีขาวกับสีเขียว ดักกันหลายเจ้านะครับ เมื่อมันต้องพิสูจน์ว่าเหยื่อใครเด็ดนะครับเหยื่อใครเด็ด แล้วก็เหยื่อผมทำสูตรเหยื่อไว้แล้วนะครับเหยื่อไว้แล้วนะครับเหยื่อดักกุ้งนะครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดอีกช่องหนึ่งนะครับช่อง อีกช่องหนึ่งของผมนะผมมีสองช่องนะครับอีกช่องหนึ่งผมทำไว้แล้วนะครับเหยื่อดักกุ้งนะครับสูตร สูตรดับหนอดับแนวสูตรเข้าดีนะครับนะครับ ของช่องที่ช่องที่ผมเปิดไว้แล้วคือช่อง ช่างมวดประชาชน Channel นะครับก็พิมพ์เข้าไปดูนะครับช่างมวดประชาชน Channel แล้วก็เหยื่อดักกุ้งนะครับ สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดเหยื่อดักกุ้งนะครับมันก็จะขึ้นของผมเลย นะครับอันนี้ผมเปิดช่องสำรองไว้นะครับ นี่ครับช่องสำรองไว้ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ดักกุ้งครับ นี่รอยโอลงเองเลงโอ้เดี๋ยวผมซูมซูมเยอะเกินไปวะเนี่ย นี่นะครับนี่นี่ นี่ นะดักกันนี้น้ำเพียงเอเออน้ำเพียงคอนะครับ ดักให้จมเลยนะครับดักให้จมถึงพื้นเลยนะครับ ดักให้ถึงพื้นเลยนะครับขวดน้ำจะลอยนะครับถึงพื้น ให้ถึงพื้นเลยมุงถึงพื้นแล้ว ไอ้กุ้งมันจะหากินไอ้ตาม ผืนดินนะครับ กุ้งมันจะหากินตามพื้นดินนะครับนี่นี่ โอ้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับว่าจะหมานไหมครับ ว่าจะหมานไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับ ยี่สิบกว่าหลังนะครับดูเท่าไหร่นะแต่ว่ายี่สิบกว่าหลัง ไม่รู้ว่าอะไร นะครับ นี่นะครับหลังที่เราหลังที่เขาไปยามมานะครับกลับมาประมาณนี้ครับได้อยู่แต่ได้บ่เยอะครับผม ได้อยู่นี่นี่พออยู่ติดอยู่ไหนดูดิยกขึ้นปุ๊บนี่ปลุงปลิงอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ หลังนึงก็ได้ประมาณนี้ครับหลังนึงอ่ะ มึงอ่าอาหารอะไรนะกุ้งมันหมดแล้วครับกุ้งมันหมดแล้ว ดักทุกวันทุกวันนะครับสองเจ้าสามเจ้าก็ได้ประมาณนี้ ได้อยู่โลกว่าสองโลอยู่ เกือบสองโลแต่ไม่ถึงสองโลครับวันหนึ่ง นี่นี่ประมาณนี้ นะครับ เหยื่อสูตรเหยื่อ สูตรเหยื่อเด็ดขนาดไหนกุ้งไม่มี ก็ไม่ติดนะครับกุ้งไม่มีก็ไม่ติดนี่ อย่างหนึ่งที่ดักก็เยอะอยู่ยี่สิบกว่าหลัง ยี่สิบกว่าหลัง ว่าวันหนึ่งก็ได้ค่ากับข้าวครับ เหมียว <laughs> ดื้อจังเลยเนาะ ครับนี่โอ้หลังนี้ติดเนี่ยเนี่ยดูดิ หลังนี้คือติดวะ นี่เนี่ยหลังนี้ติดติดอยู่ได้ขีดหนึ่งด้วยหลังเนี่ย นี่หลังนี้ได้ขีดหนึ่ง ทุกทีทุกทีจะติดแบบนี้แหละครับแบบ ตอนตอนนี้กุ้งมันเล็กแล้ว กุ้งหมดแล้วมันเล็กมีแต่ตัวเล็กๆแล้วตัวใหญ่หมดแล้ว ปวบปวบประมาณนี้ครับ